ที่เข้าบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลซึ่งยอดณเมื่อวานจะอยู่ที่เราปิดบัญชีทุกวัน เวลา 16 นาฬิกาจะอยู่ที่ 111 ล้าน คือเมื่อวานและวันนี้ยิ่งท่านมากรุณามาบริจาคเพิ่มยอดก็ยิ่งสูงขึ้นไปเมื่อเช้าประชุมกับ กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงสาธารณสุขและก็สถานเอกอัครทูตณกรุงกาฐมาณฑุ ก็ทราบถึงความเดือดร้อนต่างๆเพิ่มเติมขึ้น ท่านนายกรัฐมนตรีมีบัญชาว่าการบริหารจัดการงบประมาณให้เป็นไปด้วยความเคร่งครัดโปร่งใส แล้วก็สามารถที่จะอธิบายให้สังคมรับทราบว่าสิ่งที่ท่านบริจาคมาเกิดมรรคเกิดผลอย่างไร ต้องกราบเรียนท่านว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเนปาลได้ตั้งขึ้นเป็นกองทุนฟื้นฟูพัฒนาประเทศโบราณสถาน ประมาณ 2,000 ล้านบาทในเบื้องต้นนะครับที่เขาขอรับความ ครับช่วยเหลือจากนานาประเทศ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า ภาษาไทยว่ากองทุนบูรณะและฟื้นฟูโบราณสถาน Reconstruction and Rehabilitation Fund นะครับก็ตอนนี้ทางการไทยพิจารณาว่าเราจะส่งเงินไปช่วยในส่วนนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่าน AS ด้วยครับ
ครับ1 2 3ครับ ครับผม
รัชดา วานสิริวงศ์ ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์
ที่เข้าบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลซึ่งยอดณเมื่อวานจะอยู่ที่เราปิดบัญชีทุกวัน เวลา 16 นาฬิกาจะอยู่ที่ 111 ล้าน คือเมื่อวานและวันนี้ยิ่งท่านมากรุณามาบริจาคเพิ่มยอดก็ยิ่งสูงขึ้นไปเมื่อเช้าประชุมกับ กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงสาธารณสุขและก็สถานเอกอัครทูตณกรุงกาฐมาณฑุ ก็ทราบถึงความเดือดร้อนต่างๆเพิ่มเติมขึ้น ท่านนายกรัฐมนตรีมีบัญชาว่าการบริหารจัดการงบประมาณให้เป็นไปด้วยความเคร่งครัดโปร่งใส แล้วก็สามารถที่จะอธิบายให้สังคมรับทราบว่าสิ่งที่ท่านบริจาคมาเกิดมรรคเกิดผลอย่างไร ต้องกราบเรียนท่านว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเนปาลได้ตั้งขึ้นเป็นกองทุนฟื้นฟูพัฒนาประเทศโบราณสถาน ประมาณ 2,000 ล้านบาทในเบื้องต้นนะครับที่เขาขอรับความ ครับช่วยเหลือจากนานาประเทศ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า ภาษาไทยว่ากองทุนบูรณะและฟื้นฟูโบราณสถาน Reconstruction and Rehabilitation Fund นะครับก็ตอนนี้ทางการไทยพิจารณาว่าเราจะส่งเงินไปช่วยในส่วนนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่าน AS ด้วยครับ